สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการแก้ไขกระป๋องป๊อกกี้ ที่ใช้มานานแล้วเก่าฉีดไม่ออกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆมาดูเดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูครับ นี่ครับฉีดไม่ออกเดี๋ยวปรับทางนี้ครับ ฉีดก็ไม่ออกครับเพราะเกิดการอุดตันเพราะเราใช้มานานแล้วนะครับขี้ตะไคร่น้ำบ้างเศษวัสดุต่างๆหรือว่าเศษผงต่างๆไปอุดตันเราทำยังไงนะครับถึงจะเอาออกมาได้และทำการแก้ไขโดยที่เราจะไม่นำไปซื้อใหม่นะครับเพราะว่าจะเสียเงินเสียทองเราจะทำการแก้ไขกระป๋องป๊อกกี้นี้ให้นำมาฉีดพ่นและใช้การได้อีกตามมาดูกันเลยครับ โดยวัสดุและอุปกรณ์จะมีน็อตนะครับหรือตะตะปูก็ได้นะครับแล้วก็ไขควงเล็กๆแบบนี้แล้วก็กระป๋องป๊อกกี้เก่าๆที่ฉีดไม่ออกแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับ ดูนะครับเอาหมุนอีกข้างหนึ่งดูนะครับฉีดออกหรือเปล่าเอาหมุนตรงกลางฉีดออกหรือเปล่าฉีดไม่ออกเลยนะครับทั้งๆที่น้ำก็เต็มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแก้ไขกันเลยนะครับให้กระป๋องป๊อกกี้นี้ทำการฉีดพ่นและใช้งานได้เหมือนดังเดิมตามมาดูกันเลยครับ โดยเราจะถอดเอาหัวออกมานะครับกระป๋องนี้เก็บไว้ก่อน ตรงนี้นะครับเราจะต้องมาถอดตัวเขี้ยวหรือตัวที่ทำให้ ในการฉีดพ่นนี้ใช้ได้นะครับ งัดแงะครับช่างงัดแงะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ดูนะครับเราจะมาทำงัดแงะตรงนี้นะครับ หนึ่งชิ้นครับถอดมาแล้วครับสำหรับตัวโยกครับ ชิ้นที่สองนะครับ ตัวปิดสำหรับกันน้ำซึมนะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวในนะครับเพื่อนๆดูครับสกปรกมากเลยครับตอนนี้นะครับเนี่ย ด้านในสกปรกมากเลยเมื่อเราใช้มานานแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการแงะนะครับ แงะหรืองัดนะครับนะครับหลุดเด้งออกมาเลยครับเพื่อนๆเด้งออกมาเลยเพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับเนี่ยล็อกไม่ให้หลุดออกจากกันนะครับนะดูด้านในครับเพื่อนๆสกปรกมากเลยครับ ขี้อะไรต่ออะไรติดเต็มเลยเมื่อเราใช้มานานแล้วสำหรับกระป๋องป๊อกกี้เราแล้วก็จะมีนี่นะครับสปริงสำหรับในการฉีดพ่นสำหรับเด้งนะครับมันจะเด้งตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเพื่อนๆดู เศษขยะเศษอะไรเต็มไปหมด ดูนะครับเนี่ยนี่ขนาดเขย่านะครับหรือเคาะก็ยังออกไม่หมดเลยนะครับเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นนะครับตรงนี้ทำยังไงครับเพื่อนๆเนี่ยดูนะครับ ดำขนาดนี้ เราก็จะมาทำการแกะกันครับ นะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู เดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ แงะครับแงะงัดแงะอยู่นี่นะครับ นะ เราจะมาทำการงัดและแงะกันครับ นี่นะครับเพื่อนๆออกแล้วครับเห็นไหมครับ เราแงะตัวหัวสเปรย์ดูนะครับเนี่ย ตันเลยครับ ดูนะครับขี้อะไรต่ออะไรเต็มเลย แล้วหลังจากนั้นเราทำไงถึงจะถอดตัวหัวเนี่ยออกมาแล้วครับเนี่ยถอดแล้วครับออกมาเรียบร้อยแล้วตันเลยครับดำปิดปีขนาดนี้เลยเดี๋ยวเราทำการทำความสะอาดนะครับโดยใช้น้ำเป่านะครับเดี๋ยวตามไปดูวิธีการเป่าเพื่อเอาเศษต่างๆออกจากหัวสเปรย์หรือว่าหัวกระป๋องป๊อกกี้นี้นะครับและทำการความสะอาดทุกอย่างเลยนะครับตามมาดูกันเลยครับ ครับน้ำในกระป๋องสเปรย์นี้นะครับเราจะต้องเททิ้งก่อนนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีเศษอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในนี้ เดี๋ยวเราเอาน้ำที่เตรียมไว้นะครับใส่ลงไปแทน เดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ เพื่อทำความสะอาดก่อนอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเตรียมเรียบร้อยแล้วและหลังจากนั้น ชิ้นส่วนต่างๆทุกส่วนเลยนะครับเราจะนำใส่ลงในน้ำครับ เพื่อนๆดูนะครับมีน็อตแล้วก็มีเข็มมาเพิ่มนะครับ หัวต่างๆนะครับ ทำการล้างครับเพื่อนๆล้างให้หมด ล้างเอาสิ่งสกปรกทั้งหลายออกให้หมดเลยนะครับ ส่วนไหนที่เป็นสายสายแบบนี้นะครับเราเอาน้ำฉีดเข้าไปครับเพื่อดันออกไปครับนะดันออกไปแล้วเห็นไหมครับ ดันเอาสิ่งสกปรกออกไปให้หมดครับ ดูนะครับดันสิ่งสกปรกออกไปให้หมด อย่าให้เหลือ ถ้าหลงเหลืออยู่ก็จะอุดตันหัวฉีดพ่นของเราได้เหมือนเดิมลองเป่าดูครับเพื่อนๆ ก็ยังออกอยู่ครับนายยังใช้ได้อยู่ครับ ยังออกอยู่ลมยังออกอยู่ครับ นะเราฉีดลงไปเลยครับนะอัด อัดให้ให้น้ำไหลออกไปดันทางด้านนอกนะครับให้หยดแบบนั้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนะ น้ำให้หยดแบบนั้นนะครับ ดูนะครับเริ่มหยดทีขึ้นทีขึ้นมันจะได้ ฉีดได้สะดวกขึ้นนะครับ ดูนะครับล้างทุกหัวนะครับ ฉีดเอาน้ำฉีดเข้าไปครับล้างให้ทุกหัว ดูนะครับแล้วก็มาส่องดูว่าสะอาดหรือยังนะครับเพื่อนๆ เช็ดถูให้หมดครับ ดูนะครับอันนี้สะอาดเรียบร้อยแล้วทางสะดวกครับอันนี้ทางสะดวกเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่หัวอันนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู เริ่มมองไม่เห็นเพราะว่าน้ำเยอะลึกขึ้นดูนะครับอันนี้เต็มเลยครับเพื่อนๆดูนี่ หัวเต็มเลย เดี๋ยวเราทำการแกะออกมาก่อนครับล้างมันแกะออกจากกันได้หมดเลยนะครับอันเนี้ยเนี่ยดูนะครับเนี่ย ดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราทำการเอาเข็มเนี่ยนะครับแหย่เข้าไปในรูเพื่อนๆดูนะครับ แหย่เข้าไปในรูให้มันสะดวกแบบนี้ครับเพื่อนๆนะ มันจะได้ทำการฉีดพ่นได้ดีขึ้นครับ เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูการประกอบแล้วก็การฉีดพ่นว่าจะใช้ได้เหมือนเดิมสำหรับกระป๋องป๊อกกี้เราไหมครับตามไปดูกันเลยครับ เมื่อเราทำการล้างและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำการขัดสีฉวีวรรณนะครับให้แห้ง เช็ดให้แห้งก่อนนะครับ หรือเพื่อนๆจะไม่เช็ดก็แล้วแต่แต่ว่าผมจะทำความสะอาดให้หมด เพราะว่าจะได้ทำการฉีดพ่นได้สะดวกขึ้นนะครับ เพื่อนๆว่าผมจะ ประกอบเข้าไปได้เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ประกอบได้ดีครับเพราะว่าเราเป็นคนถอดเองนะครับก่อนอื่นเราจะมาทำการประกอบหัวฉีดพ่นก่อนนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยหัวฉีดพ่นแบบนี้นะครับเราจะต้องมาทำการประกอบกันก่อน ครับเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเลยครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับนี่นะครับเสียบเข้าไปเลยเรียบร้อยนะครับหนึ่งอันนะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาทำการประกอบตัวเลยครับนะ นี่นะครับเราใส่สปริงลงไปก่อนหนึ่งอันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทำการใส่ตัวที่เป็นสายตัวนี้นะครับ ใส่เพื่อดันลงไปครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยมันจะเด้งได้นะครับเนี่ยเด้งดึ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 งแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ตัวล็อกครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูนะครับเราจะมาใส่ตัวล็อกหรือตัวที่ทำการฉีดพ่นนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะใส่ยากนิดนึงเราจะต้องทำการดันนะครับเนี่ย ดันตัวสปริงให้ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็นำตัวล็อกตัวนี้นะครับเข้าไปอยู่ด้านในให้ได้ เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ดูนะครับเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเราโยกได้นะครับนะโยกทำหัวสปริงแบบนี้ได้เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะมาใส่ตัวล็อกตัวนี้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวดูถูกเปล่าถูกนะครับแบบนี้นะครับ ล็อกแต่ว่าเราจะต้องใช้ไขควงในการดันนะครับ เพื่อให้แน่นเพราะว่าเป็นตัวล็อกแบบ แบบว่ามีหัวอยู่นะครับตรงนี้ ดูนะครับล็อกและทำการดึง ดึงนะครับดึงออกแต่สายแต่ว่าตัวขั้วนี้ไม่ออกนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยไม่ออกนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวที่สำหรับกันน้ำซึมใส่เข้าไปครับ เรียบร้อยสำหรับตัวนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะประกอบตัวหัวนี้เข้าไปนะครับ ประกอบเข้าไปเลยครับ ดันเข้าไปครับนี่ดันเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็หัวตัวนี้จะประกอบใส่ยากนิดนึงเพื่อนๆต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าจะเสียหายได้นะครับเราหมุนครับใช้การหมุน หมุนเข้าไปครับหมุนแรงๆดันแรงๆครับ เรียบร้อยแล้วครับเข้าไปแล้วครับเพื่อนๆดูครับเนี่ยหมุนได้แล้วดึงก็ไม่ออก ดูนะครับหมุนได้แล้วอ่าหมุนหมุนเป็นแบบเฉียงหมุนเป็นแบบตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาครับ เรามาดูการฉีดพ่นกันเลยครับว่าจะใช้การได้หรือเปล่าสำหรับกระป๋องสเปรย์หรือว่ากระป๋องป๊อกกี้ที่เก่าๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการฉีดพ่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำการประกอบหัวฉีดพ่นหรือหัวสเปรย์นี้นะครับ แล้วเราจะมาทำการฉีดพ่นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าจะใช้การได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆดูครับเนี่ย ดูผมฉีดพ่นนะครับ ออกเป็นอย่างดีและใช้การได้เป็นอย่างดีและคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับ นำไปใช้ในบ้านเรือนของเพื่อนๆได้นะครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเติมให้ชัดเจนเข้าไปอีกผมจะเติมน้ำสีฟ้าเข้าไปในขวดสเปรย์หรือว่ากระป๋องป๊อกกี้นี้นะครับเพื่อให้ชัดเจนมากกว่าเดิมสำหรับน้ำที่เราจะฉีดออกไปนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆ ผมจะฉีดออกไปนะครับ ดูนะครับเป็นละอองสีฟ้าเลยครับเพื่อนๆดูนะครับใช้การได้ไหมครับดูน้ำกระเซ็นนะครับเพื่อนๆเนี่ย และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการแก้ไขกระป๋องสเปรย์หรือว่ากระป๋องป๊อกกี้ให้ใช้ได้ดังเดิมจากกระป๋องเก่าให้กลายเป็นกระป๋องใหม่ใช้ได้ดังเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องวิถีไทย P.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย P.channel ครับผม นี่ครับสุดยอดเลยครับปูดปูดปูดออกทุกอันเลยครับออกทุกที่ออกทุกทีเลยครับฉีดไปเลยครับ